สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Nft ที่ชื่อว่า Tap Fantasy อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมจะพาคุณไปลงรอยแยกครับ เพื่อจะหาของมาเยอะมากขึ้น และสามารถนำไปขายได้ครับ เพราะอุปกรณ์ในรอยแยกเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างดีนะฮะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เพียงเพียงคลิปรีวิวตัว detail ของ Tap Fantasy เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ งั้นเราไปดูในตัวละครของผมก่อนแล้วกันนะครับ เซตที่ผมจะลงรอยแยกเนี่ยคือ สาม ตัวด้านบนฮะ มีตัวแท้งหนึ่งตัว ตัว damage แบบวงกว้าง ตัว mage นะ อีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็ตัว Priest เป็นตัวทั้งสาย heal แล้วก็ทำ damage ไปด้วยในตัวนะฮะ ทั้ง สาม ตัวนี้นะ ตัว Guardian ครับ อุปกรณ์ต่างๆของผมเนี่ยหลักๆเลยที่จะลงรอยแยกถ้าใครจะลงนะ ผมแนะนำให้คุณหาอุปกรณ์ที่เลเวลสิบห้า ขึ้นไปนะครับไออุปกรณ์มุมขวาล่างเนี่ยที่เป็นเลเวลสิบเอ็ด อันนี้คือ artifact ที่ผมได้จากรอยแยกเนาะ ซึ่งมันจะมี skill พิเศษตรงนี้ฮะ แต่เดี๋ยวผมจะเอา remove ออกก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อจะดูว่า เฮ้ย ถ้าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยลงรอยแยกเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว Guardian ของผมตัวนี้เป็นระดับ เอส อาร์ นะฮะ ซึ่ง skill หลักๆของเขาก็คือจะมีโล่ในภายในตัวนะครับ ซึ่งจะมีเกราะนั่นเองจาก max เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับ แล้วก็ตัวที่สองฮะ เป็นตัว Priest ตัวนี้เนาะซึ่งอุปกรณ์ผมเอาตัว Artifact ออกก่อนนะ หลักๆเลยก็มี เลเวลสิบสี่ เลเวลสิบห้า นะครับ ตัว skill ของเขาก็คือจะเป็น skill ทำ damage ซะส่วนใหญ่ครับ แม้จะเป็นตัว heal เนาะ ทุกๆ สิบห้า วินาทีครับ จะ deal damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีครับ ก็ทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆละ ส่วน skill heal ครับ ก็จะทำตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยตามระดับ damage ที่ตัวละครตัวนี้ทำได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับก็คือตัว mage ตัวนี้นะ อุปกรณ์ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะ Artifact นะครับ แล้วก็เป็นเลเวลสิบห้า เหมือนกันนะฮะ เลเวลสิบห้า เลเวลสิบหก เนาะ ซึ่งผมได้มาจากไอตัว Gem Pass นั่นเองครับ ตอนนี้ Gem Pass ผมปลดล็อกไปถึงระดับ ห้าสิบ แล้วเนาะ ก็อุปกรณ์ได้มาก็มาทำสำหรับเซตเพื่อลงตัวรอยแยกครับ skill ของเขาตัวที่น่าโดดเด่นเลยก็คือ skill damage เป็นวงกว้างครับ เพื่อจะเก็บกวาด monster ได้เยอะมากขึ้นครับ และ skill พิเศษของเขาก็คือการ stun ตัวละครนั่นเองครับ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยหยุดนิ่งนะทำให้เราทำ damage ได้เพิ่มเติมครับ และที่สำคัญครับ เมื่อคุณจะลงรอยแยกฮะ คุณจะต้องมีอัพเลเวลธาตุก่อนนะ ซึ่งเลเวลธาตุครับ ปัจจุบันเนี่ยเนี่ยผมมีตัวธาตุดิน สี่สำหรับตัว mage นี่นะฮะ แล้วก็ตัวอื่นผมก็มีนะ ตัว Priest ตัวนี้นะฮะ damage ธาตุของเขาเนาะ เลเวลธาตุก็มีดินอยู่สองครับ มีน้ำอยู่สี่ เพราะฉะนั้นผลรวมของดินของผมเท่ากับหกนะ ผมสามารถลง dungeon ธาตุแบบดินได้ครับ ก็มาที่ World Map นะฮะแล้วก็วาร์ปมาตรงกลางตรงนี้เลยตัว B นะ เพื่อจะเข้าไปครับ อันนี้ผมมาอยู่แล้วล่ะ ก็เข้ามาที่ map ตรงกลางตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้าไปที่รอยแยกครับ รอยแยกสำคัญยังไงครับ คุณสามารถหาตัว กุญแจเพื่อมาเปิดหีบสมบัติต่างๆได้ครับ ซึ่งระดับต่ำสุดตัวนี้ก็จะได้มาเป็นเศษตัว เอ็ม ซี นะ เหรียญ Magic Crystal นะครับ ซึ่งปัจจุบันราคาอยู่ที่ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ตัว Nft ของเขาที่เป็นระดับ R นะครับ มีทั้งหมด ห้า แบบ ห้า ตัวนะ ถ้าเกิดว่าเกลือสุดๆ คือได้ เอ็ม ซี มา หนึ่ง อันครับ ถ้าโชคดีก็จะได้ตัว Artifact เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ซึ่ง Artifact เนี่ยมันจะมีค่า status ที่ค่อนข้าง over เหมือนกันนะ โอ พี เหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวโล่ตัวนี้นะฮะ ตัวค่า status เนี่ยบวก เอช พี ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ และ Special Effect ของเขาครับ ก็คือการที่จะลด damage เพื่อสะท้อนกลับไปครับ เนี่ย Reflection Damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีโอกาสอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนกลับไป เรียกว่า Artifact แต่ละตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าคุณได้มาครอบครองนะครับ แล้วผมได้มาแล้ว สองสาม ชิ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหากันในรอยแยกครับ อ๋อ ถ้าเกิดเป็นรอยแยกระดับสูงขึ้นมาฮะ ตัวละครที่คุณได้รับเนี่ยก็จะแตกต่างกันมากขึ้นครับ ตัว Artifact เนี่ยเลเวลถึง สิบเจ็ด เลยนะ เมื่อกี้เลเวลสูงสุดแค่ สิบห้า นะฮะ และยิ่งถ้าสูงสุดตัวนี้ครับ มีสิทธิ์จะได้รับตัวละครแบบ เอส เอส อาร์ เป็น Nft ครับ สามารถเอาไปขายในท้องตลาดได้เนาะซึ่งปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปในรอยแยกดินนะ Earth นะครับ ซึ่งผมมีตัวผลรวมของธาตุดิน หก พอดีนะครับ ก็ก่อนเข้าเราต้องมาซื้อหินก่อนนะครับ หินราคา หนึ่ง ทอง ยี่สิบแปด เงินฮะ มากด buy ได้เลยนะ หนึ่งร้อย ทองคือเท่ากับ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ และเข้าไปร่วมครับในรอยแยก ภายในรอยแยกเนี่ยจะมี monster แตกต่างกันมากมายครับ แล้วก็เลเวลอยู่ที่ประมาณ สิบหก นะฮะ ขั้นต่ำเนาะตัวบอสอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมไม่สามารถต่อสู้บอสได้ อันนี้บอกกันตรงๆ เพราะว่าอาวุธอุปกรณ์ยังไม่ดีพอครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อสู้ตัวนี้ให้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมาประมาณสัก สามถึงสี่ wave นะครับ ตัวละครของคู่ต่อสู้นะฮะ พยายามเดินให้ตัวแท้งเนี่ยอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ เพื่อจะได้รับ damage ได้นะ แล้วตัว damage ของเราจะไม่ตายนะครับ ไอเสาเวทสีม่วงๆเมื่อกี้ก็คือจากตัว mage ของผมนะ มันก็จะเนี่ยตีทีเดียวเห็นไหม หลายๆตัวศัตรูเนี่ยตายไปเลยนะฮะ แล้วก็มี stun ด้วยเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ มีวิธีการในการจัดทีมค่อนข้างหลากหลายนะในเกมนี้นะครับ บางคนก็จะใช้เลือกตัวไอ้ Dragon Knight นะฮะ เพราะว่าเมื่อเลือดลดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่มค่าหลบหลีกนะครับ ก็แล้วแต่ละกันว่าคุณจะจัดวางแผนยังไง ซึ่งไอ้ตัว Dragon Knight ผมก็มี ผมก็มีใช้เหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยตัวอาวุธของผมเนี่ยมันสามารถเข้ากันได้ดีกับตัว tank Guardian ตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มตัวเลือดได้ดีกว่าฮะ นี่แล้วก็ชนะแล้วนะ สิ่งที่คุณได้รับครับก็คืออาวุธ Equipment ต่างๆนะครับ และที่สำคัญเลยที่เราเล็งไว้ก็คือตัวกุญแจครับ ซึ่งลงมาเนี่ยก็จะได้ประมาณ สามถึงหก ดอกนะฮะ ในการใช้เปิดกล่องก็จะใช้กุญแจ ยี่สิบ ดอกต่อหนึ่งกล่องครับ เดี๋ยวผมพาคุณไปเปิดกล่องให้ดูแล้วกัน ว่ากล่องที่ได้มาเป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อเราได้กุญแจมาครบ ยี่สิบ ดอกแล้วครับ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือมาเปิดกล่องกับ เอ็น พี ซี ตรงกลางตัวรอยแยกนะฮะ ซึ่งใช้ ยี่สิบ ดอกต่อหีบหนึ่งใบ ก็เก็บ monster ให้เรียบร้อยนะ แล้วมาเปิดทีเดียวนะครับ อุ้ยหีบใบนี้ได้ Artifact เป็น Magic Book เหลือ สิบห้า นะฮะ ส่วนอีกใบหนึ่งได้อะไรเนี่ย ได้ Artifact อีกแล้วครับ Protect Robe นะ ก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ เมื่อได้ตัว Artifact มา อย่าลืมไปใส่ให้กับตัวละครของคุณด้วยนะ อย่างตัว mage ของผมต้องการ damage ใช่ไหมฮะ งั้นผมเปลี่ยนเลย เอาเป็น Magic Book ตัวนี้นะ เพิ่ม Attack บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ามี skill พิเศษด้วยนะครับ เนี่ยจะเพิ่มมีโอกาสเพิ่ม damage ให้กับคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็มากดใส่ได้เนาะ ของดีกว่าอันเก่าด้วยนะฮะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่ง Protect Robe เนี่ยผมก็จะเอาไปใส่ให้กับตัว Guardian ของผมนะครับ และนี่คือข้อมูลสำหรับการลงรอยแยกครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาเล่นใหม่ๆฮะ อย่าเพิ่งไปอัพตัวไอ้ธาตุของตัวละครก็ได้นะฮะ เพราะกว่าคุณจะมาลงรอยแยกได้เนี่ย คุณต้องมีอุปกรณ์ระดับเลเวลประมาณ สิบห้า ขึ้นไปครับ ถึงจะลงได้อย่างสบายๆ สิบสาม สิบสี่ อันนี้ไม่แนะนำนะ จะลงยากเกินไปหน่อยนะครับ และตัวละครคุณต้องจัดทีมมาดีๆด้วยครับ เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tap Fantasy ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ